สวัสดีทุกคนนะฮะ เราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงจตุจักร วันนี้มารอรถ RHN ฮะ พ่วงมากับขบวนด่วน เจ็ดหก จากหนองคาย แล้วเขามาพ่วงกันที่ชุมทางบัวใหญ่นะฮะ ก่อนที่รถจะมานะ รถก็ใกล้จะถึงน่าจะใกล้รังสิตแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้รถเสียเวลาไปเป็นร้อยนาทีนะฮะ ร้อยนาที เก้าสิบนาที ตอนนี้เหลือประมาณ ห้าสิบ นาทีนิดๆนะฮะ กำหนดการถึงนะคือ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที ตอนนี้เลทไป สิบห้า นาที แล้วรถก็กำลังมาด้วย ผมจะนั่งจากจตุจักรนะครับ เดินทางไปที่วัดเสมียนนารี ตรงนั้นก็จะเป็นทางขึ้น ก็จะมีขบวนสามศูนย์หนึ่ง
ขบวนรถไฟ
ไปลพบุรี ขบวน
สถานีรังสิต
หนึ่งสามหก
กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่
จากอุบลราชธานีขบวนเจ็ดหก ซึ่งเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับ ที่จะไปถ่าย
กรุณายืนห่างจากขอบ
คุณปู่ RHN นะฮะ เป็นฮิตาชิ
The train to
วิ่งอยู่สายอีสานนะฮะ
Rangsit Station
ก็นานๆหลงเข้ามาที่เมืองกรุง
is arriving at platform
อันนี้สายสีแดงมาแล้วครับ
one.
เดี๋ยวเรา ขึ้นรถคันนี้ไปที่วัดเสมียนนารีกันเลย
Please stand clear of
ขบวนนี้มีสี่คันนะ เราต้องไปรอโน่นแล้วครับ รอช่วงตู้ อ๋อทันนะ ตู้นี้ทันอยู่ ครับ
สถานีต่อไป วัดเสมียนนารี The next station is วัดเสมียนนารี Station.
ถึงวัดเสมียนนารีแล้วนะครับ แป๊บเดียว เรามาถึงสถานีวัดเสมียนนารีทีนี้ก็มีผู้โดยสารนะฮะมารอขึ้นกับรถสายสีแดงหลายคันอยู่ เอ้ยหลายคนไม่ใช่หลายคัน ขบวนจอดให้ลงแป๊บเดียวครับ แล้วก็ไปได้เลย ออกเดินทาง ต่อไปนะครับ เรารอขบวนเจ็ดหกนะเปิดหัวก่อนเลย ทีแรกนะรถอยู่ที่ชุมทางบัวใหญ่นั้นเสียเวลาไป หนึ่งร้อยสามนาทีครับแล้วก็มาเช็คอีกทีหนึ่งอ้าวทำเวลาได้ดีขึ้นครับเมื่อถึงโคกสลุง แก่งเสือเต้นนะฮะ ก็เหลือเจ็ดสิบนาที ทีนี้โอ้โหมาถึงบ้านม้าใกล้จะเข้าอยุธยานะรถทำความเร็วได้ดีขึ้นครับเหลือห้าสิบสี่นาทีเป็นรถช้าหมายทำเวลาคืนมาได้เยอะครับตอนนี้รถผ่านกำลังเข้ารังสิตนะครับ สิบหกนาฬิกาตอนนี้เออตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ รถเข้ารังสิตแล้วล่ะกำลังจะเข้าดอนเมืองเดี๋ยวเราก็รอกันต่อครับ เป็นการทำเวลาที่ ดีมากเลยนะฮะทำเวลาคืนมาได้จากที่แรกเป็นร้อยนาที เหลืออยู่ราวๆห้าสิบสี่นาทีไม่ถึงชั่วโมง ขบวนเจ็ดหกน่าจะตามหลังขบวนหนึ่งหนึ่งสองนะครับรถเร็วเด่นชัย รถเด่นชัยน่าจะมาก่อนแล้วเจ็ดหกทีหลังนะครับ ตามมาด้วยหนึ่งสามหกนะฮะ อันนี้คือรถขาเข้าส่วนรถขาออกที่จะผ่านวัดเสมียนนารีก็จะมีขบวนโดยสารที่สามศูนย์หนึ่ง แล้วก็สามสี่หนึ่งด้วยเป็นรถชานเมืองลพบุรีแล้วก็แก่งคอย เดี๋ยวเราก็มารอกันอีกทีหนึ่งครับ ในส่วนของขบวนที่สามศูนย์หนึ่งนะไปลพบุรีนั้น รถน่าจะออกจากบางซื่อมาแล้วนะครับ รอจังหวะขึ้นมาตรงนี้แหละฮะที่สถานีวัดเสมียนนารี ส่วนทางโน้นก็รอขบวนที่ หนึ่งหนึ่งสองจากเด่นชัยก็น่าจะมาสวนทันที่ตรงนี้หรือเปล่า ก่อนขบวนหนึ่งหนึ่งสองจะโผล่มาครับขบวนที่สามศูนย์หนึ่งนั้นขึ้นมาก่อน เราเห็นแสงไฟ จากหน้ารถ อัดขึ้นมาเลยเร่งเครื่องขึ้นมาแล้ว ขบวนสามศูนย์หนึ่งไปลพบุรี เลี้ยวเข้าประแจครับ อาซอมสี่สี่สองศูนย์
ผู้โดยสารโปรดทราบ ปลายทางเทียบชานชาลา
หนึ่งหนึ่งสองนั้นยังไม่เห็นนะครับ
รถไฟได้ลงก่อน
แต่เห็นไกลๆนะเห็นหัวมาแล้ว
Your attention please. ขบวนรถไฟในยาม
รถสายสีแดงมาพอดีครับ
สถานีรังสิตกำลังเข้า
นี่เป็นเวลาเลิกงานนะ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีแล้ว ขบวนนี้มีหกคันนะ นักเรียนนักศึกษา คนทำงานก็เดินทางมาใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงครับ ยี่สิบบาทตลอดสายนี่ดีมากๆเลย ถ้าขบวนอื่นในปีนี้ทำได้หมดนะครับ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที รถ ทุกขบวนนะได้ยี่สิบบาทหมดนี่ของดีมากๆเลย นี่ครับคนขึ้นลงที่นี่ อ่าเราเห็น หัวมาแต่ไกลแล้วนะครับขบวนหนึ่งหนึ่งสองที่รออยู่ โอ้ไม่ใช่ครับมันยังท้ายท้ายรถขบวน สามศูนย์สอง มองไกลๆนึกว่าใช่ ไปแล้วครับสายสีแดง ปลายทางรังสิตครับนี่ถ้าขบวนนี้เส้นทางนี้ทำ ทางยาวจนถึงอยุธยานะสบายเลยนะครับ โดยสารกันได้แบบโอ้โห ไม่อยากพูดเลยการเดินทางที่คล่องตัวรวดเร็วรถไม่ติดนี่ไปอยุธยาด้วย เวลาที่แป๊บเดียวนั่งแอร์สบายๆ
สถานีกลางบางซื่อ กำลังเข้า
สายสีแดงเข้า รับผู้โดยสารที่ วัดเสมียนนารี ขบวนต่อไปที่จะผ่านตรงนี้นะฮะขาออกครับ เป็น รถชานเมืองสามสี่หนึ่งกรุงเทพชุมทาง แก่งคอย ก็จะตามหลังสามศูนย์หนึ่งไปติดๆเลยนะครับ นอกจากนั้นยังจะมีอีกช่วงค่ำๆนะขบวนที่สาม หนึ่งเจ็ด นะก็หกโมงกว่าๆถึงดอนเมืองนะผ่านที่นี่ราวๆหกโมงตรง แล้วก็หลังจากนั้นมีขบวนสุดท้ายที่จะผ่านจุดนี้ครับจากกรุงเทพหัวลำโพงนะคือขบวนที่สามหนึ่งสาม รถไปบ้านภาชีครับชุมทางบ้านภาชี ขบวนสายสีแดงนี่จอดรับผู้โดยสารที่ วัดเสมียน นารีเตรียมออกตัวแล้วครับขบวนนี้ก็พบกันมาหกคัน ส่วนขบวนหนึ่งหนึ่งสองนะครับรถเร็ว ที่กำลังรออยู่นั้น ออกจากดอนเมืองมาแล้วนะ เท่าที่เช็คดู มาแล้วนะครับรถเร็วเด่นชัยที่หนึ่งหนึ่งสอง อาซอมสี่หนึ่งหนึ่งสาม ตามขบวนรถเร็ว เด่นชัย ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ แล้วเดี๋ยว ไม่นานครับขบวนสามสี่หนึ่ง ก็จะขึ้นมาเหมือนกัน น่าจะออกจากบางซื่อมาแล้วนะครับ
นีรังสิต
มาแล้วนะครับ
กรุณาหยุดรอรถไฟที่ประตูหมายเลข สี่ถึงสิบห้า ขอบคุณค่ะ
อ๋อได้เป็น
Attention please. The next train arriving at platform number one
ดีเซลราง ที เอช เอ็น ไอ
is bound for Rangsit Station.
อยู่ข้างหน้าข้างหน้านะฮะ
Please wait for the train at gate number four to fifteen.
ส่วน ข้างหลัง นั้นค่อยเป็น
Thank you.
อาร์ เอช เอ็น
รถไฟกำลังเคลื่อนชานชาลา ขอให้ผู้โดยสารที่ขบวนรถไฟได้ลงก่อน ขอบคุณค่ะ
นึกว่าได้หน้าส้มมาครับ และสายสีแดงก็มาพอดีครับ
กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา The train to Rangsit Station is arriving at platform.
มาแล้วครับ อาร์ เอช เอ็น อยู่ด้านหลังครับ ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ขบวนสามสี่หนึ่งครับ ไปแก่งคอย รถเร็วหนึ่งสามหกครับตีคู่กันมากับรถไฟฟ้าสายสีแดง
ขบวนรถไฟไปยัง สถานีกลางบางซื่อ กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่ สอง กรุณาหลีกทางออก
ก็นั่งขบวนนี้กลับไปที่จตุจักรครับ ไล่กันทันไหมกับขบวนหนึ่งสามหก